และนี่คือเจ้า Next Gen Everest Sport Package ที่มาพร้อมกับแม็กอัลลอยขอบ 20 สีดำกาไฟ ที่หูกระจกจะมีกล้องรอบคัน แล้วก็ใบสปอร์ตนะครับ ถัดไปนะครับ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ Full LED เห็นสว่างจ้าซะเหลือเกิน มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้า ที่สามารถสั่งเปิดปิดผ่านรีโมทกุญแจ keyless ของเราได้เลยนะครับ ทั้งเปิดทั้งปิดเลยนะครับ ต่อมานะครับพวงมาลัยของเรานะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ และของเรายังมีโหมดในการขับขี่นะครับ จอกลางกับจอเรือนไมล์นะครับ เป็นดิจิตอลนะครับ มีกล้องรอบคันนะครับ ใหญ่ ๆ แบบนี้ให้ลูกค้าได้ขับง่าย ๆเลยนะครับ ถัดมานะครับ ตรงกลางนะครับ ห้องโดยสารกลางนะครับ สามารถพับเก็บได้ถึงตอนท้ายก็พับเก็บได้นะครับ แบบนี้ใหญ่ ๆ เลยนะครับ ใช้งานก็ดีนะครับ แบกของก็ได้นะครับ ถัดมานะครับ เครื่องยนต์ของเรานะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบเดี่ยวนะครับ เกียร์ 6 สปีดนะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ บอกเลยว่าเครื่องเล็กแต่แรงนะฮะ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถยนต์ฟอร์ดนะครับ ติดต่อสอบถามมิกกี้ได้เลยนะครับ มิกกี้มีรถพร้อมส่งมอบครับ